สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเมืองสุบอนจะมากินข้าวนำแพรวานะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมนูปลาจ้ะพี่น้องจ้ะปลาส้มยำปลาส้มจ้ะ ปลาส้มทอดจ้ะแล้วก็มายำจ้ะ แล้วก็มีปลานิลจ้ะจะกินเมี่ยงปลานิลจ้ะ นี่เมี่ยงปลานิลแล้วก็วันนี้มีแต่เมนูปลาจ้ะ ปลาส้มทอดแล้วก็เมี่ยงปลานิลนะคะบ่อะไรห่างตั้งกล่องนี้เลยนะคะเนาะ ตั้งกล่องนี้เลยจ้า
ถ้ากันแข็งมาได้หรอไอ้นี่ไม่ดูเลย
เอา ไปนั่นเลย
อะไร สบายดีครับ
กินข้าว
กินข้าวแกล้ง ไปหากับเขากัน
มาจากพี่น้องจ๋าจวดจวดน้ำกันจ้ะ อันนี้มาหาเจ้าของแต่เลย เออนั่นแหละ
เกียร์กินอันไหนก่อนตัวไหนก่อน
กินตัวไหนก็กินไปบะ สิได้ยากหยังเขาบ่ได้ยากเลย สอนท่านน้ำจิ้มจะมาอย่างไรไม่ไง เอาถวายค่ะ ถวายค่ะผ่าพระบาท นาน่ะ ส่วนแนวตักนะ แนวตักปลากันพี่น้องเอ้ย ปลาอยู่ไกลโพด นี่ปลา ยำปลาส้มกับอันนั้นพี่น้องจ๋า ยำปลาส้มกับอัน ปลานิ่น ปลานิลเผาเกลือเนาะเมียงปลานิ่นกับปะทะกันมา เสียบกรุ๊บเลย บวยลายก็ น้ำจิ้มถั่วตัดแต่พี่น้องจ๋าให้ว่าเฮ็ดเอง จังมา คือจับน้องของปากก็จริงเนาะ แต่ว่า ห่อเมียง เย็บปากกินอะไรนะ กินแต่ของกระทอดได้ ยอมมันป่า ร้ายไปกินแล้ว จิ้มหวาน จิ้มหวานหวาน
วันไหนนี่เลยเอามอไซค์มา
อ่ะ
พวกพวงไอ้ลูกใหม่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ที่มาดูมันตัวใหม่
อืมไม่กุ้ง ไม่สมัคร นี่กุ้ง
ที่เราจะที่มาใหม่เนี่ย
อืม
ก็เราซื้อมอไซค์มา
อืม
ดูรถหรอตัวได้ดู เป็นไปงานนะครับ
อันไหน
เป็นไปงานศพเลย
มาเหมือนกูไปห้างชอบนะ ว่าเมียงเขา อันนี้ ขนมจีนข้าวปุ้น ฝน จ้า ให้ผล
บอจ้ะลูกหลานตอนนั้น
ผลเขาไปเถอะ
ใคร มาทางนี้เหรอ
อุ่นเข้ามานี่
ไม่จ้า มาทางนี้จ้าตอนนั้นอยู่
มาล้างบ้านมาเร็ว
ตาคนที่ว่าอยู่งานที่ว่า
เออก็ถ้าใครมานี่ก็มาก็มาเด้อเว้ย
มันอยู่ซอย3ไหมพี่แก
เออโอ้
มานี่มานี่
อันไม่ใช่พ้นหน่อยเดี๋ยวพ้นเท่านี่
สาวเหรอ เป็นสาวแล
อืม้
ว
กินข้าวกำกับน้ำปืนไป
จ้ะ
กินได้วันละสามนี่ก็ดีแล้ว
อันนี้ค่อยๆกินไป
ข้าวบุ๋มมาเลยรู้สึกไหมเมื่อกี้ที่ฉัน
พอดีไอ้ มาว่าทักแดดไอ้มาว่ากินนิดนี่
แกมาเลื่อนมา
นี่
ดูต้นไม้
นึกว่าจะว่าเอากินดี ไม่รู้เลย
ถ้ามีเขาไปกันอย่างเดียว
มีโลนึงเอาไปก่อนโลนึงก็ได้เนาะ
เอาไปเถอะ เพราะว่ามันยังไม่ต้องไปให้แอดดอกพรุ่งนี้ก่อนแอดนี่ค่อยว่ากัน
ไปทอดกินก่อน นี่ก่อนให้แก
อันเดียว
มันสั่งมีพ่อกัน
มันได้ดอกแล้วอย่างตัวอยู่ ลูกแกน่ะอยากได้กันยังวะ
เออลูกเจ้าของคนหาอยากได้
ตาเก็บบุญดู คนที่หาน่ะ
อืม
จะพ่อให้มันอะไรนักหนาไก่ขายก่อนก็ไปขายไม่ล่ะแกบุญมื้อเช้าเนี่ย
ถือ
อ่า
จักจะได้ทุกวันนี่เนาะ
ได้แกได้ทุกวันแต่ว่า มื้อเช้านี่ได้หลายตั้ง6 โลนู่นเขามาให้เองแค่3เนาะ
อืม อ๋อ
3ก็ได้พี่น้ำมาเอา
อ๋อ
ครับยังไง เหลืออะไร
อืม
เขาไปเรียกว่าจะให้ตอนนั้นไปหายแล้ว
โทรให้ฉันมาเอาก็ได้เท่าใดนั่นน่ะ
กระเทือนมันมาไปก่อนเด้อไปก่อนเลย
ได้ไปกินก่อนเลยนึงเด้อคนเขาเอาอีกโลนึง
จ้ะ
เพราะพวกนี้จะได้เอาให้พวกคุณ
ใส่งองแงงงองแงงอยู่อ่ะ
เดี๋ยวโทรมันมาเอาเลยเมียไปให้มันดอก
จะโทรให้เขามาเอา
จักเอง
เขารู้บ้านอยู่
เห็นปานนี้จะให้เองก็ไปให้อีก
ไอ้ยัดเดี๋ยวมาเอา
นึกก็นึกอยู่เด้เนาะไอ้ที่ให้
ขับรถยานอยู่
ปูไปให้จักจะไปยังไงเว้ยเฮ้ย
นั่นนั่นดิ
งองแงงงองแงง
เองก็มีสบายเองก็หวังก็กินอยู่เลย
ขับรถอย่างไร ยังว่าสิชนเขาสิชนเขา
ไม่สบายแต่ว่าเวลาเห็นเรือเห็นขับรถชุกทางนี่ปิ้ว
เขากามเกาะ สิชนเขาก็คิดดูแค่นั้นเดียว
เรียบร้อยกว่าเลยไอ้มาตามไปให้ไปดับแป๊บเดียว
ด้วย ด้วย
ก็ยังบอกวัยรุ่นยัง
120
เรียกน้องอะนะ ที่จนเขาเตียงว่ะเขาขามเกาะ
ไม่ก็มาวันนี้มอเตอร์ไซค์จักรจังไรไอ้ ตรงนาอนามัย มันขามเกาะไปเห็นรถมา ว่าแต่มันจะหยุดมันไม่หยุดเด้
อ่า
มันขาไปก็ไปเลยไปเลยแกปีดมันยังง่วง เขามาขึ้นอีกโอ้ยว่าจะจอดด่ามันเฮ้ยตาเป็นคนครับในชำนาญก็จะเหมือนตื่นๆกันนี่นี่เรา
ตกใจเลยนะเนาะตกใจนะ
อืม
โอ้ยแกน่ะนะผ่อนดงเด้งปีทรงพร้อมน่ะ
เจ้าของนี่สติอย่างนี้อยู่
เจ้าอ่ะ ทรงไม่มีใครกินอ่ะ
โอ้ยแต่มันพี่ไอ้
บอลนี่ก็ได้หรอกพี่บอก
ครับรถฉาจะบริถึงไปค้นกันพาไป140 150
ไม่ใช่แกเป็นเสียง อยู่ดังห่างบ่อย40ยังแบบ
ยืมรถอีกน้อย
กลับมาจะนอนไม่ได้นะแบบมันหัวใจมันเลยแบบก็บุบวับบุบวับนะ
ยืมรถอีกน้อยไป ยืมรถอีกน้อยไปยืมรถอีกน้อยไปมันเหยียบได้ถึงร้อยกว่าเนาะก็ไปขับฉาจะบริถึง
จ้ะ <laughs> อยากไปถึงไว
ยังบอกกลับมานอนไม่ได้แกเป็นอะไรฮึดฮึดฮึดอยู่นะฉันแบบว่ามันเป็นในหัวใจเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวอีกไปดูนะแถมเห็นรถครับ ขับไปแต่มันห่วงลงงี้นะ
อ่า
แหงนอนไปรับกี่เป็นอะไรฉันนอนไปรับตกใจมันว่า พอที่รับมันฮืดฮืดอย่างงี้นะ
เดี๋ยวนั่งรอจักหน่อยเด้อกำลังกินข้าวพอดี
จ้า เอาเลย
เจ้านึ่งไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มาดูต้นไม้มาซื้อต้นไม้
อืม
เจ้าไม่จะหมวก มาขอจริงไปไหมเนาะ
อืม
มันเหมือนมงคลฉันเอฟมาน่ะนะ
เดี๋ยวยายกินนี่เดี๋ยวจะไปชมคอย
พ่อแกชมพ่อแกให้ลงไป
เดี๋ยวเห็น
ไปชมเยอะเปิดประตูเลย ให้ลงไป
ยังไหวกูสามคนลงข่าวลงมา แล้วมา
ว่า
คนละสามคู่
คุณทำรอเข้ามาว่าอยู่หลายคนว่ะ
คนละสามคู่สี่คู่
สามคู่
คนละสามคู่อ่ะ เขามารู้ป้าดบ้านอยู่หลายคนกันเหรอ
ป่านนี้อยู่หลายคนที่นี่ว่ะ
รองเท้าเต็มหมดทั้งหน้าทั้งหลังหมด
ที่เตรียมไว้อยู่สามคน
อุ้ย ไปเลยแล้วไปเปลี่ยน
ไว้ผมรู้สึกแล้ว
แต่พี่น้องจ๋าคลิปมันจะยาวนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ฟังเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพอกินแพรวาเนาะนอนแต่ว่าคลิปแพรวาเขาจะได้รู้เรื่องเก่านาจ้ะ
โอ้เจอกระถาง
ถ้าเจ็บอยากไข่มือใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ๋า มีหอนแมงซ่อนถอดได้จ้ะ จ้ะเอาเท้า
สบายดีจ้ะ
เท้าไปนั่น จ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
เพราะผมเห็นระบบมือ
มาเรียกคนเด้อเนาะเพราะฉะนั้นบอกมือบ้องแวงบ้องแวง บ่แม่นนางงามเลยอะ บอกมือไว้ไว้อยู่
ทำงานมาไพ่แล้วก็
อัน ของเจ็ดโทรทัศน์มันดังจ่าเดี๋ยวจะไปปรับไปเขาไปปรับเสียงไอ้ ทีวีสูงโผด เดี๋ยวเรานั่นสูงเขาเนี่ยเข้าใจไหม
เมื่อกี้แล้ว
มันเป็นอย่างนี้เขาบอกถามหมดเลย